วัดหัวหินจัดงานทำบุญวันบุพการีครบรอบ 90 ปีหลวงปู่นาคค่ะ วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระครูพิสุทธิ์ภาวนาพิธาน ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดหัวหิน ได้จัดงานวันบุพการีขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกครบรอบปีที่ 90 การมรณภาพของหลวงปู่นาคปุญญนาโค หรือพระครูวิริยาธิการี เจ้าอาวาสวัดหัวหินองค์แรก พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พร้อมทั้งทำบุญอุทิศถวายให้อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวหินทุกรูป โดยมีพระเทพวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเถระและเจ้าอาวาสในเขตประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีรวม 67 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นางไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน คณะผู้บริหารเทศบาล ศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวหัวหินนับพันคนร่วมในพิธี พร้อมกันนี้ผู้ใจบุญจำนวนมากต่างนำอาหารคาวหวาน ไข่ ผลไม้ เครื่องดื่มนานาชนิดร่วมออกโรงทานแจกจ่ายให้ประชาชนที่ร่วมงาน ท่ามกลางสายฝนโปรยปรายและต่างหาซื้อเลขเด็ดหลวงปู่นาค ครบรอบ 90 ปีไว้เสี่ยงดวงกันอย่างคึกคัก หลวงปู่นาคเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2400 เป็นบุตรของนายพ่วงนางสุ่มพ่วงไป มีพี่น้องรวมทั้งหมด 5 คน ท่านเป็นคนที่ 2 บ้านเดิมอยู่ที่บ้านลัดโพ อำเภอคลองกระแซง จังหวัดเพชรบุรี หัดเรียนเขียนอ่านอักขระสมัยที่วัดลัดโพกับพระอธิการเมืองอยู่ 1 ปี แล้วย้ายไปอยู่กับพระอธิการสุขวัดหลักป้อมจังหวัดสมุทรสงคราม เรียนทางพระปริยัติธรรมและบาลีธรรมอยู่หลายปี จนอายุย่าง 19 ปีจึงบรรพชาเป็นสามเณร กระทั่งอายุ 21 ปีจึงอุปสมบทณพัทธสีมาวัดหลังป้อม ได้รับฉายาว่าปุญญานาโค เริ่มศึกษาวิปัสสนาธุระและรับการถ่ายทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อตาด วัดบางวันทอง ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเอี่ยมวัดลัดด่าน และหลวงพ่อผู้วัดบางกะพ้อม จนมีเกียรติคุณเลื่องลือด้านวิทยาคมอย่างยอดเยี่ยม ต่อมาในปี 2464 ท่านได้ลาสิกขาออกมาช่วยครอบครัวและแต่งงานกับนางแจ่มมีบุตร1คน ก่อนที่จะเลิกร้างกันไป และเกิดความเบื่อหน่ายทางโลกตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์อีกครั้ง ที่วัดโตนดหลวงจังหวัดเพชรบุรี จำพรรษาอยู่ระยะหนึ่งก่อนมาสร้างวัดวังพงที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ชาวบ้านหัวหินได้พร้อมใจกันสร้างวัดอัมพารามขึ้น ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหัวหินขุนศรีเสรคาม พลอยกระแสสิน กำนันโตและผู้ใหญ่กล่ำเป็นตัวแทนชาวบ้านไปอาราธนาท่านมาเป็นเจ้าอาวาส เพราะเป็นที่เคารพเลื่อมใสของคนในท้องถิ่นนั้น นับแต่นั้นมาท่านได้พัฒนาวัดหัวหินจนกระทั่งมีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมวัดอื่นๆ บั้นปลายชีวิตหลวงปู่นาค เริ่มอาพาธด้วยโรคบวมตามข้อ ปีพ.ศ.
2475 รักษาตัวเรื่อยมาอาการไม่หายขาด ก่อนที่จะมรณภาพลงเมื่อเวลา 15:53 น.วันที่ 24 กรกฎาคม 2477 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสปกครองยาวนานถึง 38 ปี มีอายุพรรษาได้ 43 พรรษา จากนั้นมาได้มีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสต่อมาจนถึงปัจจุบันรวมทั้งสิ้น 10 รูป